Your body's amazing.
โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะอยู่กับผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยครับนะ ก็ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ ม็อดประกอบนะครับนะม็อดประกอบรถนะครับนะอันนี้ก็เป็นม็อด Isuzu D-Max ครับนะที่เคยแจกไป ก่อนหน้านี้ครับนะ ไม่รู้คลิปที่เท่าไหร่ครับนะจำไม่ได้นะครับนะ นี่เป็นม็อด D-Max ครับนะ อันนี้ก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะว่ามัน ทำม็อดประกอบไงครับนะโอเค ก็ก่อนอื่นเลยครับนะก่อนจะเริ่มประกอบให้ทุกคนไปทำการ ทำเขาเรียกว่าประกอบโมเดลรถก่อนนะครับนะซึ่งเคยทำคลิปสอนไปแล้วครับนะสามารถไปดูคลิปได้ครับนะ ให้ทุกคนทำการประกอบรถเตรียมรถไว้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ส่วนขนาดความกว้างก็ประมาณ9นะครับนะนี่ กว้างครับนะสูง7นะครับนะ7บล็อกนะเท่าเนี่ยเอานี่วัดก็ได้ครับนะ7ครับนะ7 9คูณ7ก็ได้ครับนะ กว้าง9นะครับนะความกว้างก็ประมาณ9นะเดี๋ยวจะปรับให้ดูเลย นี่ปะ นี่มันก็จะพอดีเป๊ะเลยครับนะนี่ให้สังเกตดีๆนะครับนะ เนี่ยพอดีเป๊ะเลย ความสูงก็ประมาณ7ครับนะ6ก็ได้7ก็ได้ครับนะแล้วแต่ นี่แต่ประมาณนี้ครับนะความสูงของรถนะที่ได้ทำการไปวัดมาครับนะวัดจากในเกมเลยนะนี่ โอเค ประกอบเสร็จแล้วให้ทำการกดนี่เลยครับนะนี่มันจะเป็นงี้ใช่ไหมครับนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้ทำการกดกลับนี่ครับนะ เวลาส่งโมเดลมันจะได้ไปพร้อมกันนะครับนะ นี่ทำแบบนี้เลยโอเค จากนั้นก็ให้ทำการแบบนี้เลยกดนี้แล้วก็ทำนี้เลย โอ้ยปิดโอเค กดเข้าไป นี่มีกระจกด้วย จำได้มีกดศูนย์ด้วยเอาเดี๋ยว อันนี้ กดศูนย์ไม่ได้เขียนชื่อครับจำไม่ได้โอเค นี่จากนั้นก็ทำการขยับรถนะส่วนการขยับรถ แบบว่าให้อยู่ตำแหน่งไหนนะนี่ ให้อยู่ตำแหน่งนี้เลยครับนะเวลากด M box มันจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือเรียกว่ามัน แกนนะแกน x แกน y ครับนะ x y มันไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ให้มากดอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นเส้นที่ว่าเวลา add box เวลามันจะอยู่ตรงนี้ โอเคให้มาอยู่ตำแหน่งนี้เลยครับนะขยับรถเลยครับนะ แต่ว่าในที่นี้ก็ทำการขยับปรับเรียบร้อยครับนะ แล้วก็ส่วนความยาวนะนี่วิธีว่าความยาวก็ แล้วแต่นะแต่ว่าเวลาความยาวก็ให้ เอาบล็อกไปวางเนี่ยนะ ซึ่งวิธีวางบล็อกให้มันอยู่เส้นตรงกลางเนี่ยนะเห็นไหม ให้ทำการอยู่ตรงกลางครับนะ นี่โอเค แล้วก็เล็งว่าล้อมันอยู่เนี่ยซุ้มล้อมันอยู่ตรงกลางเปล่า ถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำการไปวัดที่ล้อข้างหลังครับนะ นี่ เป็นว่ายากหน่อยครับนะแต่ว่า เป็นวิธีที่ไม่ต้องแบบว่า ทำครั้งเดียวจบนะครับนะจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหานะครับนะนี่ส่วนวิธีนี้ก็คิดเองครับนะ นี่ วิธีนี้คิดเองนะไม่ได้ไปหาจาก YouTube ที่ไหนครับนะ นี่ให้วัดนี่ครับนะ แล้วก็เล็งว่าตรงป่ะในที่นี้ก็ตรงครับนะเพราะว่าปรับไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ นี่เลยได้เวลาถึงช่วงที่ อะไรนะได้ถึงว่าช่วงที่ต้องทำม็อดประกอบนะ ว่าต้องทำไงครับนะ โอเคนี่ให้สมมติให้ทำการต่อบล็อกนี่ครับนะนี่กด add บล็อกนี่เลยแล้วก็ทำการต่อบล็อกมางี้ ต่อมาเรื่อยๆความสูงก็แล้วแต่ทุกคนตามใจชอบนะนี่ต่อแบบนี้เลย แล้วก็ จะเลือกชิ้นส่วนไหนก็ได้ครับนะอย่างสมมติว่า พี่จะเล็งชิ้นส่วนนี้นี่กาบหน้า ก็ง่ายนิดเดียวครับนะดูว่าบล็อกมันอยู่ตรงไหน อันนี้บล็อกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับนะนี่ เอาเดี๋ยวกดผิดนี่ สมมติว่าบล็อกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้ทำการลากดูก่อนว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมนี่มันอยู่ตำแหน่งของมันครับนะ ก็ทำการง่ายครับนะกดลบเลยครับนะ นี่กดลบอย่างนี้เลย วิธีนี้ วิธีอาจจะดูเหมือน ยากแต่จริงไม่ยากที่คิดนะครับนะ นี่เป็นวิธีที่แบบ ใช้ประจำนะครับนะเวลาประกอบรถเนี่ย เดี๋ยวกดผิดนะ โอเคกดลบเลย กดลบส่วนที่เราไม่ต้องการนะออกให้หมดเลย นี่วิธีทำม็อดประกอบรถนะครับนะ เนี่ยใช้วิธีนี้ประจำเลยครับนะ แล้วก็บล็อกด้วยนี่พี่จะเอากาบนี่ครับนะไม่เอากระจังหน้าจะเอาแต่ หรือจะเอากระจังหน้าครับนะโอเคเดี๋ยวจะเอาแต่กระจังหน้า แล้วแต่ทุกคนครับนะ นี่ รอบนี้เอากระจังหน้าครับนะ นี่หรือไม่เอาก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าง่ายดีโอเค แต่ใจยากนะเดี๋ยวไม่เอาแค่ไฟ โอเค อ๋อนี่ ดูคร่าวๆครับนะนี่ เสร็จแล้วก็อันนี้ลบบล็อกนี่ออกไปได้ครับนะนี่เวลาส่งมันจะไม่ต้องเห็นบล็อกครับนะมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะได้แค่ประมาณนี้ครับนะ ก็จากนั้นก็ทำการกดส่งออกเลยครับนะ อันนี้เดี๋ยวขอเสริมครับนะเวลาทำการแบบโหลดแอปแล้วก็ติดตั้งนี่ครับนะก็คือแอปนี้จะไม่แถมไฟล์ ที่ไว้ส่งออกโฟลเดอร์ครับนะ ซึ่งวิธีนี้ก็เคยสอนไปหลายครั้งนะเวลาทำโมเดลนี้ให้ทำการกดเดี๋ยว นี่ให้เลือกมาจะมีคำว่าตัว S นี่ครับนะกดตรงนี้เลยนี่ นี่ เห็นไหมกดละนี่ อันนี้ก่อนจะเริ่มทำม็อดอะไรครับนะให้ทำการสร้างไฟล์เอาไว้ก่อนครับนะไฟล์ที่ไว้เก็บพวกโมเดลนะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่สร้างไว้ครับนะนี่ อันนี้ไฟล์ที่สร้างไว้ 3D mod อันนี้เสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะครับนะแต่ว่าเราไม่เอานะครับนะเรากดนี่เลย พอทำชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะครับนะ เมื่อกดส่งออกเสร็จแล้วก็ให้ทำการนี่เลย กดนี่เลย โฮมแล้วก็ นี่ แล้วก็ที่สำคัญครับนะเดี๋ยวขอเสริมก่อนนะครับนะว่า เวลาเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ให้ทำการไปเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับนะเนี่ย ก็อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ทำการไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยครับนะลืมบอก แบบว่าทำการส่งชิ้นส่วนนี้เสร็จแล้วครับนะนี่ส่งชิ้นส่วนหน้ากับหน้าไปแล้ว ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะเพราะว่าตัวส่งออกเนี่ยมันจะเป็นชื่อนี้ dmax ให้ทำการไปเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ครับนะ ไม่ให้ไปซ้ำกันนะครับนะเพราะไม่งั้นเวลากดส่งออกครับนะ มันก็จะไปทับกับนี่ของ dmax ครับนะ บอกไว้ครับนะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนแบบไม่เข้าใจเผลอไปกด ส่งออกซ้ำขึ้นมามันก็จะไปทับนะครับนะคือมันจะไม่ได้ชิ้นส่วนอะไรครับนะมันก็จะกดทับไปเรื่อยๆมันก็จะทับมา โมเดลที่ส่งออกก่อนหน้านี้ครับนะ ก็แบบว่าส่งออกเสร็จแล้วก็ให้เข้าไฟล์แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับนะ โอเคนะครับนะก็บอกได้แค่ประมาณนี้ครับนะนี่ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากทำแบบเขาเรียกว่าไง ทำกระจกครับนะนี่ กระจกหน้าใช่ไหม แบบว่าอยากแบบว่าไม่อยากให้มันอยู่ตำแหน่งเนี้ยเนี่ยไม่อยากให้อยู่ตำแหน่งเนี้ย ต้องทำไงนะครับนะก็ง่ายๆเลยกดส่งออกโมเดลเลย หนึ่งตัวกดบล็อกมา แล้วก็ลาก มาที่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงกลางเนี่ยเห็นไหม หาเส้นที่ชัดที่สุดหรือถ้าไม่ชัดก็กดลบเลยครับนะ กดลบไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวส่งออกเสร็จก็เราไม่ต้องเซฟนะครับนะโอเคห้ามกดเซฟครับนะถ้ากดเซฟมันก็ ชิ้นส่วนมันก็จะหายไปเลยครับนะอันนี้กดลบเลยว่ามองไม่เห็น ก็อย่างนี้นี่ตรงนี้กันมองเห็นชัดดี แล้วก็เล็งให้มันอยู่ตรงกลางครับนะ แล้วก็จากนั้นก็ทำแบบเดิมเลยลบนะครับนะ นี่ลบเลยลบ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  ลบเลยนะสาธิตให้แบบชัดเจนไปเลยจะได้ไม่งงกันนะครับนะ สาธิตให้มันชัดเจนไปเลย โอเคเดี๋ยวลบเลย นี่แบบเดียวกันที่เคยทำม็อด DMAX ครับนะถ้าเกิดใครลงม็อด DMAX ก็จะรู้ดีว่าเป็นไงครับนะ แบบที่ส่วนประกอบก็ทำแบบเดียวกันเลยเป๊ะๆอันนี้แบบสำหรับกระจกครับนะ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกันเลย ส่วนไฟท้ายก็แบบเดียวกันนะครับนะให้ลากมันเล็งตรงเส้นไหนก็ได้ครับนะ ให้มันอยู่เส้นกลาง นี่ โอเค อันนี้สอนทำแบบกระจกอะไรก่อนครับนะนี่ มันทำได้หลายแบบนะแล้วแต่ทุกคนจะทำครับนะแต่ขอให้มันบล็อกมันอยู่ตรงกลางครับนะนี่อยู่ตรงกลางเส้นแล้วทุกคนสามารถต่อ หาเป็นบล็อกได้ครับนะเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังครับนะ นี่ปรับสีก่อนนะครับนะ เวลาเลื่อนบล็อกมันจะได้แบบไม่งงครับนะ นี่อะไรโอเค กระจก โอเคนี่แล้วก็ให้ทำการเลื่อนมันนะครับนะ นี่เลื่อนประกบกันเลยครับนะมันจะได้แบบตรงแบบพอดีครับนะ นี่ก็พยายามเลือกให้มัน ให้ตรงที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้นะ เดี๋ยวนี่เอาแบบง่ายๆก่อนนะ แล้วก็ทำการลบบล็อกออกเลยลบบล็อกให้หมดทั้งคู่เลยครับนะนี่เวลาประกอบรถมันจะไม่เห็นบล็อกครับนะ นี่ แต่นั้นก็ทำแบบเดิมเลยส่งออกนะครับนะโอเค เดี๋ยวเขากดกลับไปอีกครับนะเดี๋ยวจะสอนอีกวิธีนึงลืมบอกไปเลย วิธีนี้เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าเวลาประกอบรถนะ ถ้าเกิดใครสังเกตนะว่ามันจะต่อเป็นชั้นๆนะครับนะว่าที่เซิร์ฟพอดีเป๊ะครับนะว่าทำไง นี่เดี๋ยวใส่วิธีหนึ่งโอ้ยเลื่อนช้า เลื่อนไม่ค่อยติดนะครับนะไม่รู้มันเป็นอะไร มันจะเป็นเฉพาะในแอปนะครับนะเวลาเลื่อนนะ ส่วนชิ้นส่วนต่อไปก็ง่ายนะครับนะให้ทำการต่อบล็อกเลยครับนะนี่ต่อแบบนี้ก็ได้ทำตามก็ได้ครับนะ แบบว่าแบบทำเป็นต่อเป็นชั้นเป็นชั้นนะเวลาถ้าเกิดใครสังเกตเวลาประกอบรถครับนะ ว่ามันทำไงก็ง่ายนิดเดียว บล็อกมาอยู่ส่วนอย่างเช่นตัวถัง นี่คือกาบหน้าใช่ไหมนะกาบหน้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ชิ้นส่วนนี่ ชิ้นส่วนหน้าเนี่ยเราต้องการชิ้นส่วนหน้าใช่ไหมครับนะหรือไฟก็ได้ครับนะ ว่าไฟมันอยู่ตำแหน่งไหนหรือกาบหน้าอยู่ตำแหน่งไหนอันนี้คือชิ้นส่วนที่สองคือ อย่างสมมติเลยง่ายๆซึ่งว่าบล็อกอันที่สองเนี่ยที่เราต่อนี่ ให้ทำการต่อบล็อกนี้ครับนะเนี่ยที่ต่อมาเนี่ย มันอยู่กับพอดีกับนี่เลยตัวถังพอดีครับนะก็ง่ายเลยทำการลบ ที่ส่วนที่ไม่ต้องการก็มีอะไรบ้างนะมีไฟลบไฟออกเลย มีไฟกับหน้าส่งออกไปแล้ว กระจังหน้าแล้วแต่ครับนะ เปิดลบบล็อกออกครับนะไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวลบทุกทาง โอเค นี่แล้วลบ นี่เราไม่ต้องการไฟแบบนี้ออกครับนะก็กดลบออกไปเลย นี่เดี๋ยวสอนแบบหลายๆแบบนะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมานี่ครับนะ อันนี้เปิดรูปเอานะไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อใหม่ก็ได้ โอเค นี่ ก็ชิ้นส่วนก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนะ เดี๋ยวทำการปรับสีก่อนแบบเดิมเลย นี่ มีกระจกรถด้วยครับนะนี่ แล้วก็ทำการกดลงมาเลย เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนะพลาดนี่ลืมกดนี้ครับนะลืมกดกลับนี่โอเคตัวทีลืม เมื่อกี้พลาดครับนะ พลาดเทคนิคไปนิดหน่อยโอเคแล้วก็กดลงเลย กดลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวลืมชิ้นส่วนนั้นไม่เป็นไรครับนะ ลืมชิ้นส่วนนี้โอ้ นี่กดนี้ก่อนครับนะไม่งั้นหาย โอเค น่าจะมีปัญหาแล้วนะโอเคกดลงไปเลย นี่มันจะได้เรื่องมาพร้อมกันครับนะ แล้วก็เล็ง ให้เป๊ะนะครับนะให้มันตรงที่สุดครับนะมันจะได้ไม่มีจุดโหว่ได้เยอะ แล้วก็ทำการลบแล้วก็ส่งออกเหมือนเดิมเลยโอเค นี่ทำแบบเดิมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค นี่ โอเคครับนะเดี๋ยวกด ออกก่อน เข้าใหม่แบบ มีโมเดลเยอะเลยนะยังไม่ได้ทำให้เสร็จเลย โอเคกดเข้าไปใหม่ก่อน โอเคครับนะก็มีแค่ประมาณนี้ครับนะสำหรับ วิธีการประกอบรถนะครับนะ ก็มีแค่ประมาณนี้ครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียง
ขอเสริมก่อนนะครับนะว่าเวลาทำการส่งออกเสร็จแล้วนะครับนะให้ทุกคนปรับ ขนาดของโมเดลครับนะเวลาลง mod หรือสร้าง mod ครับนะมันจะมีข้างล่างที่จะเป็น เขาเรียกการปรับขนาดครับนะ ให้ปรับขนาดเป็น10นะครับนะ 0.10 นะครับนะหรือว่า 0.10 นะครับนะมันจะได้แบบพอดีเป๊ะที่เราตั้งไว้ครับนะโอเคนะขอเสริมแค่ตรงนี้ครับนะพอดีว่าลืมบอกครับนะ โอเคครับนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนะลาไปก่อนสวัสดีครับ